ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 10 คู่วันนี้ไปลุยกัน คู่แรกผมเลือกให้เป็นคู่ที่น่าสนใจของพรีเมียร์ลีกที่สุด บอร์นมัธเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเตะกัน 5 ทุ่มครึ่ง ถ้าดูจากสถิติ head to head บอร์นมัธค่อนข้างจะเป็นรองอาร์เซนอลพอสมควร และด้วยฟอร์มที่ชนะมาอย่างต่อเนื่องของอาร์เซนอลเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาช็อตเด็ดให้อาร์เซนอลบุกชนะ 1-0 คู่ต่อมาเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกสเปอร์เปิดบ้านเจอเวสต์แฮมลอนดอนดาร์บี้เตะกัน 6 โมงครึ่งถ้าดูจากความพร้อมเวสต์แฮมน่าจะมีตัวผู้เล่นที่ดีกว่า ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบน แต่สเปอร์เมื่อเล่นในบ้านพวกเขาก็ทำได้ดีและแข็งแกร่ง เชื่อว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้ม ไม่เสมอกัน 2-2 ถ้าจะมีผู้ชนะก็น่าจะเป็นสเปอร์ที่เฉือนได้ 2-1 คู่ต่อมาฟูแล่มเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าเตะกัน 3 ทุ่ม ผลงานของฟูแล่มทำได้ค่อนข้างดี แต่ที่ดีกว่าคือแอสตันวิลล่า 10 เกมหลังสุดวิลล่าแพ้ไปแค่เกมเดียวชนะ 7 เสมอ 2 ยังไงวิลล่าก็ดูมีทีเด็ดมากกว่า แต่คู่นี้อาจยิงกันน้อยช็อตเด็ดให้แอสตันวิลล่าบุกชนะ 1-0 คู่ต่อมาอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันเตะกัน 3 ทุ่มอิปสวิชต้องการชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกให้ได้ เกมนี้มีโอกาสค่อนข้างสูง เพราะว่าเจอทีมที่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีอย่างเอเวอร์ตันช็อตเด็ดให้อิปสวิชเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่ต่อมาแมนยูเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดแมนยูยังคงมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะกองหลัง ถึงแม้จะมีผู้เล่นลงสนาม แต่ว่าตัวสำรองแทบจะหมดแล้ว แล้วต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่เกมรุกดุดัน แต่ก็มีข้อเสียคือการเสียประตู วันนี้ไม่น่ามีใครเก็บ clean sheet ได้ช็อตเด็ดมองว่าคู่นี้จะเสมอกัน 1-1 หรือถ้าจะมีผู้ชนะแมนยูอาจเฉือนได้ 2-1 คู่ต่อมานิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอไบรตันเตะกัน 3 ทุ่ม ถ้าดูจากสถิติ head to head นิวคาสเซิลค่อนข้างทำได้ดีเมื่อเปิดบ้านเจอกับไบรตัน แล้วยิ่งสถิติในซีซั่นนี้เล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครช็อตเด็ดให้นิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะไบรตัน 2-1 คู่ต่อมาเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้เตะกัน 3 ทุ่ม ถ้าดูจากฟอร์มและขุมกำลังเลสเตอร์น่าจะดูดีกว่า อีกทั้งสถิติ head to head 2นัดหลังสุดที่เจอกันเลสเตอร์ชนะทั้ง 2 เกมช็อตเด็ดให้เลสเตอร์บุกไปชนะเซาได้ 2-1 คู่ต่อมาลาลีกาสเปนเซตาบีโกเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดวันนี้เซตาบีโกขาดขุมกำลังตัวหลักอย่างยาโกอัสปาร์ตแล้วยาอิกโมริบ้าไป เลยมองว่าเกมรุกอาจจะมีปัญหา ส่วนเรอัลมาดริดขุมกำลังก็ยังดูดีกว่าช็อตเด็ดให้เรอัลมาดริดบุกชนะ 2-0 คู่ต่อมายูเวนตุสเปิดบ้านเจอลาซิโอทั้ง 2 ทีมฟอร์มดีพอๆกัน แต่ว่ายูเว่เองเล่นในบ้านพักหลังสะดุดเสมอบ่อย เชื่อว่าเกมนี้เจอทีมที่แข็งอย่างลาซิโอน่าจะแบ่งแต้มช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 1-1 คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดเตะกัน 5 ทุ่มครึ่งถ้าดูจากสภาพความพร้อมของทีมบาเยิร์นมิวนิกมีตัวหลักเจ็บน้อยกว่า ส่วนฟอร์มของสตุตการ์ด4เกมหลังสุดก็ทำได้แค่เสมอกับคู่ต่อสู้ทั้ง 4 เกม วันนี้บุกมาเยือนเสือใต้ดูเป็นรอง แต่บาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะทำได้แค่เฉือนชนะช็อตเด็ดให้คู่นี้บาเยิร์นชนะ 2-1 จัดไป